สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่ลาจะชวนน้องๆร้องเพลงฉันชอบดูภูเขาค่ะ ฉันชอบดูภูเขา ฉันชอบดูทะเลใหญ่ ฉันชอบดูดอกไม้ ฉันชอบดูสิ่งสวยงาม ฉันชอบดูทุกๆสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง บูมดียาดาบูมดียาดาบูมดียา อาอาบูมดาบูม ดาบูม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  เราร้องเพลงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพระคัมภีร์กันนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เอ๊ะ ใครเอ่ย อ๋อ ต้องเปิดหน้ากากหน่อยแล้ว เดี๋ยวนี้เราต้องไปไหนมาไหนต้องใส่หน้ากากนะคะ ครูเรียวเองค่ะเด็กๆ เด็กๆสบายดีหรือเปล่าคะ ครูเรียวก็สบายดีเนาะ ไม่ได้เจอเด็กๆหลายอาทิตย์เลย ถ้าเจอครูเรียวนี่ครูเรียวจะมาทำอะไรเอ่ย ครูเรียวอยากจะมาสอนจริยธรรมคริสเตียนเนาะ เราไม่ได้เรียนจริยธรรมกันหลายอาทิตย์แล้วนะคะ ซึ่ง เด็กๆก็ไม่ได้มาที่ Cch เลยเนาะ เพราะว่าเรามีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับโรคระบาดดังนั้นเนาะ เราเลยไปไหนมาไหนไม่ค่อยที่จะสะดวกนะคะ รวมถึงตัวเด็กๆเองนะคะ วันนี้ครูเลียวนะอยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ ให้กับเด็กๆในการดำเนินชีวิตนะ ครูเลียวเอามาจากไหนเอ่ย เอามาจากพระคัมภีร์นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะฟังเรื่องราวในพระคัมภีร์นะคะ เอ๊ะ ครูเลียวมีอะไรให้เด็กๆดูนะคะ นี่ ขวด ครูเลียวมีขวดนะคะ เป็นขวดที่ มีน้ำอยู่ข้างในนะ เป็นขวดที่ครูเลียวทำยังไงก็เปิดไม่ได้นะคะ เอ๊ะ ทำยังไงก็ไม่ได้ แต่มันมีวิธีนะคะ โดยที่เด็กๆนะคะ อาจจะมีหนังยางนะคะ นี่หนังยางนะคะ เด็กๆ นี่ ให้เด็กๆรัดหนังยางลงไปที่ ฝาของขวดนะคะ นี่เราก็จะรัดอย่างนี้นะ ช่วยในการที่เราจะเปิดขวดนะคะ ดูซิว่าครูเราจะเปิดขวดได้หรือเปล่านะ 1 2 3 อ๋อ ว้าว เปิดขวดได้แล้วนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆเปิดไม่ได้ เด็กๆเปิดขวดไม่ได้นะ เด็กๆลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ ดังนั้นหนังยางจริงๆก็สำคัญมากๆเลยเนาะ เหมือนวันนี้เป็นเรื่องที่ครูเรียวจะเล่านะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับดาวิดนะคะ สู้กับ คนที่ตัวโตที่ชื่อว่าโกลิอัทนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปชมเรื่องราวด้วยกันเลย ไปเลยค่ะ มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อดาวิด เขาเป็นเด็กเลี้ยงแกะ คุณพ่อเขาอยู่กับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของเขา วันหนึ่ง มีทหารมากมาย เข้ามาเพื่อที่จะ ต่อสู้กับที่เขาอยู่ มีนายทหารคนหนึ่งที่ตัวโตมากๆ ชื่อว่าโกลิอัท ถ้าใครเห็นทุกคนต้องกลัวเขา เขาเป็นแม่ทัพ ของอีกฝ่ายหนึ่ง แม้แต่พระราชาของอิสราเอลก็ยังกลัวเขา เพราะตัวเขาใหญ่โตมากๆ ไม่มีใครกล้าสู้กับทหารที่ชื่อว่าโกลิอัทนี่เลย วันหนึ่งขณะที่ดาวิดมาส่งอาหารให้กับพี่ๆเขาที่ค่ายทหาร ดาวิดก็แอบได้ยินว่า เอ๊ะ มีศัตรูที่จะมาโจมตีบ้านเมืองของดาวิด เฮ้ ดาวิดขันอาสาเลย ฉันจะสู้กับนายทหารที่ชื่อว่าโกลิอัทถึงแม้ว่าเขาจะตัวใหญ่ก็ตาม ทุกคนก็บอกว่าดาวิดตัวเล็กนิดเดียวจะไปสู้เขาได้ยังไง หลังจากนั้นก็มีคนมาทูลพระราชาแล้วบอกว่ามีเด็กน้อยคนหนึ่งที่ชื่อว่าดาวิด เขาขานอาสาจะไปต่อสู้กับแม่ทัพยักษ์ใหญ่ที่ชื่อว่าโกลิอัท พระราชาก็ถามว่าเจ้าต้องการเครื่องมือหรืออาวุธอะไรไหม ดาวิดเขาไม่ต้องการอะไรเลย แต่เขามีอาวุธประจำตัวของเขาที่คอยเอาไว้ไล่สัตว์ที่จะมากินลูกแกะของเขาคือ ก้อนหินแล้วก็ลวดสลิง เขาพยายามที่จะต่อสู้กับโกลิอัทโดยใช้อาวุธที่เขามีอยู่ เขาใช้สลิง เพื่อที่จะต่อสู้กับโกลิอัททันใดนั่นเอง ขณะที่เขาใช้ก้อนหินมัด แล้วเขาก็ใช้สลิงขว้างไปที่โกลิอัทถูกศีรษะโกลิอัทแล้วโกลิอัทก็ล้มลง แน่นิ่งไปกับพื้น เย้ ดาวิดเป็นผู้ชนะแล้ว ไม่มีใครสู้ดาวิดได้เลย เย้เย้ เป็นยังไงคะ เด็กๆ เราก็ได้ชมเรื่องราวเกี่ยวกับดาวิดนะคะ ดาวิดก็เป็นแค่เด็กตัวเล็กๆนะ แต่ดาวิดนะคะ เป็นคนที่กล้าหาญมากๆเลย เขาอาสาไปทำไมคะ สู้กับนายทหารที่ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ นายทหารคนนั้นชื่อว่าอะไรเอ่ย ชื่อว่าโกลิอัทนะคะ ซึ่งดาวิดก็ไม่ได้มีอุปกรณ์หรือเครื่องมืออะไรเลยนะคะ ดาวิดทำไง มีแค่อะไรนะคะ เชือกนะคะ แล้วก็ทำไมคะ ก้อนหินนะคะ แล้วก็เอาหนังยางมัดมัดมัดก้อนหินกับเชือกนะคะ เขาเรียกว่าสลิงเนาะ แล้วก็พัน แล้วพอหลังจากนั้นดาวิดก็ใช้ปาเข้าไปถูกที่ศีรษะของนายทหารตัวโตที่ชื่อว่าโกลิอัท โกลิอัทก็ เสียชีวิตแล้วดาวิดก็ชนะเลยแม้จะเป็นเด็กๆตัวเล็กๆถ้าเราใช้สติปัญญาที่พระเจ้าให้กับเราอย่างถูกต้องนะคะเราก็จะสามารถไหมคะหาทางออกได้นะคะกับเรื่องราวต่างๆเหมือนกันวันนี้นะบทเรียนที่ครูเรียวอยากจะแบ่งปันเด็กๆคือเด็กๆจะต้องมีความกล้าหาญไม่ว่าเด็กจะคิดหรือว่าจะทำอะไรนะเด็กๆต้องทำไมคะขอสติปัญญาจากพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้านะจะประทานให้กับเด็กๆทุกคนที่ทูลขอนะคะอย่างเช่นเรื่องที่ยากที่สุดตอนนี้ของเด็กอาจจะเป็นเรื่องการทำการบ้านในแต่ละวันใช่ไหมคะคุณครูก็จะหาการบ้านให้เด็กๆได้มีโอกาสได้ฝึกเขียนฝึกระบายสีแล้วก็ทำไมคะฝึกอ่านเด็กๆอาจจะว่าฉันไม่อยากทำฉันไม่อยากทำฉันไม่ทำได้ไหมไม่ได้นะเด็กๆต้องทำเด็กๆต้องทำไมคะต้องขอสติปัญญาจากพระเจ้าแล้วที่สำคัญนะคนที่รู้จักรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองเป็นเด็กที่กล้าหาญมากๆเลยพระเจ้าก็รักใครๆก็รักนะคะวันนี้ครูเล็กก็ขอจบจริยธรรมคริสเตียนนะอยากให้เด็กๆฝึกตนในทางของพระเจ้านะคะเพราะว่าพระเจ้าทรงรักเด็กๆแล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกคนนะคะที่เด็กๆจะมีสุขภาพแข็งแรงในการทำการบ้านสุขภาพแข็งแรงในการดำเนินชีวิตอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เป็นเด็กดีนะคะอย่าลืมก่อนเราจะจบเนาะครูเรียวอยากจะอธิษฐานขอพรจากพระเจ้าให้กับเด็กๆนะคะให้เด็กๆหลับตาด้วยกันเนาะแล้วก็ให้เด็กๆคิดถึงว่าเอ๊ะฉันจะเป็นเด็กที่กล้าหาญเหมือนดาวิดได้ยังไงฉันจะช่วยเหลือคนอื่นได้ยังไงนะคะให้เราอธิษฐานตามครูเรียวนะขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงอยู่ด้วยกับพวกเราขอพระองค์โปรดทรงอวยพรให้กับหนูด้วยในการเรียนหนังสืออยู่ที่บ้านอวยพรคุณพ่อคุณแม่ให้ปลอดภัยจากโรคระบาดแล้วก็ขออวยพรให้ครอบครัวของเรามีแต่สันติสุข เราอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะเด็กๆในวันศุกร์หน้าแล้วเจอกันค่ะพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ
มีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นตามหมายเลขที่กำหนดนะคะ ว่าเป็นรูปอะไรแล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ ภาพกิจกรรมมันรับได้ในวันจันทร์นะคะ เด็กๆ